Shock Podcast เล่าไปหลอนไป กับหมอนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือใครที่กำลังจะข่มตานอน มาค่ะ มาฟังเรื่องเล่าขนหัวลุกจากทางบ้านกันดีกว่า เรื่องราวในวันนี้ถูกส่งมาจากคุณเอิร์ธซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงที่เขาและเพื่อนๆ เจอมากับตัวสมัยที่ยังเป็นนักศึกษา และตั้งวงดนตรีเล่นตามผับต่างจังหวัด บอกเลยว่า เรื่องนี้ทั้งหลอน ทั้งเศร้า และน่ากลัว จนทำให้คุณเอิร์ธและเพื่อนๆ ไม่กล้ารับงานต่างจังหวัดไปอีกนานเลยทีเดียว เรื่องราวของคุณเอิร์ธจะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ หมอนค่ะ คุณเอิร์ธเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว สมัยที่เขากับเพื่อนอีก สี่ คน ตั้งวงดนตรีชื่อว่า The Drifters พวกเขามีฝีมือที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยค่ะทำให้เริ่มมีคนรู้จัก และจ้างไปเล่นตามร้านอาหารกึ่งผับในต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ มีอยู่งานหนึ่งที่พวกเขาได้รับการติดต่อให้ไปเล่นที่ผับแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสาน ซึ่งเป็นงานใหญ่พอสมควรและให้ค่าตอบแทนดีมาก คุณเอิร์ธและเพื่อนๆ จึงตอบตกลงรับงานนี้ทันทีโดยไม่ได้คิดอะไร ทางเจ้าของร้านได้จัดเตรียมที่พักไว้ให้ เป็นโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งในตัวเมือง ซึ่งก็ดูสะดวกสบายดี คืนแรกที่เดินทางไปถึง หลังจากเก็บข้าวของเข้าที่พักเรียบร้อย พวกเขาก็ตรงไปที่ผับเพื่อเตรียมตัวและเล่นคอนเสิร์ต ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ แขกในร้านชอบการแสดงของพวกเขามาก บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงาน ทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยจึงรีบพากันกลับโรงแรมเพื่อพักผ่อน ห้องพักที่พวกเขาได้เป็นห้องใหญ่ห้องเดียวค่ะ มีเตียงสองชั้นสองเตียง และเตียงเดี่ยวอีกหนึ่งเตียง คืนนั้นทุกคนเหนื่อยมาก อาบน้ำเสร็จก็ล้มตัวลงนอนกันทันที ยกเว้นก็แต่คุณเอิร์ธที่รู้สึกว่าอากาศในห้องมันร้อนอบอ้าวผิดปกติ ทั้งๆที่แอร์ก็เปิดอยู่ เขาจึงลุกไปเร่งแอร์ให้แรงขึ้น แต่ลมที่ออกมาจากช่องแอร์เก่าๆเหนือประตูนั้น มันกลับบางเบาเหลือเกิน และสิ่งที่ทำให้คุณเอิร์ธต้องขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจก็คือ กลิ่นค่ะ มันเป็นกลิ่นอับชื้นแปลกๆ คล้ายกับกลิ่นของผ้าขี้ริ้วเปียกๆ ที่ถูกหมักหมมไว้ แต่ในความอับชื้นนั้น มันกลับมีกลิ่นคาวเลือดจางๆ ปะปนมาด้วย เขาพยายามมองเข้าไปในช่องแอร์ แต่ด้วยความมืดและตะแกรงที่บังอยู่ทำให้มองไม่เห็นอะไร นอกจากความมืดดำสนิทที่อยู่ข้างใน คุณเอิร์ธพยายามไม่คิดอะไรมาก อาจจะเป็นเพราะโรงแรมมันเก่า ระบบแอร์คงไม่ดีนัก เขาจึงกลับไปนอน แต่คืนนั้นทั้งคืน เขานอนไม่สนิทเลยค่ะ เพราะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาจากมุมมืดของห้อง และกลิ่นคาวเลือดนั้น ก็ยังคงลอยมาเตะจมูกเป็นระยะระยะ หมอนค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณเอิร์ธได้เล่าเรื่องกลิ่นประหลาดให้เพื่อนๆฟัง แต่ทุกคนกลับบอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย และยังต่อว่าเขาคิดมากไปเองเพราะความเหนื่อย คุณเอิร์ธจึงได้แต่เก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจ คืนที่สอง เหตุการณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ทันทีที่กลับจากเล่นดนตรี กลิ่นคาวเลือดปริศนาก็เริ่มรุนแรงขึ้นกว่าเก่า คราวนี้มันไม่ใช่แค่กลิ่นจางๆอีกต่อไป แต่มันเป็นกลิ่นคาวคลุ้งที่ชัดเจนจนแทบจะอาเจียน คุณเอิร์ธทนไม่ไหว จึงปีนขึ้นไปบนเก้าอี้เพื่อดูที่ช่องแอร์ให้แน่ใจอีกครั้ง วินาทีที่เขาเอาไฟฉายจากมือถือส่องเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้คุณเอิร์ธแทบช็อกจนตกจากเก้าอี้ สิ่งที่อยู่ข้างในช่องแอร์นั้นไม่ใช่ซากสัตว์อย่างที่เขาคิด แต่มันคือเส้นผมค่ะ เส้นผมยาวสลวยสีดำคลับจำนวนมากที่พันกันยุ่งเหยิงอยู่ในนั้น และที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นคือ ปลายผมบางส่วนมีคราบเลือดสีน้ำตาลเข้มกระกรางหยุดติดอยู่ คุณเอิร์ธผงะถอยหลังด้วยความตกใจ ขนทั้งตัวลุกชันขึ้นมาทันที เขารีบบอกเพื่อนๆให้มาดู แต่เมื่อเพื่อนอีกคนปีนขึ้นไปดูบ้าง ก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากช่องแอร์ที่ว่างเปล่า เพื่อนๆเริ่มมองว่าคุณเอิร์ธตาฝาดและโดนผีอำเข้าให้แล้ว บรรยากาศในวงเริ่มมาคู่ แต่คืนนั้นไม่มีใครกล้านอนปิดไฟเลยสักคน กลิ่นคาวเลือดยังคงอยู่ แต่ดูเหมือนจะมีแค่คุณเอิร์ธที่ได้กลิ่นมันชัดเจนที่สุด และแล้วก็มาถึงคืนสุดท้ายของการแสดง ซึ่งเป็นคืนที่เหตุการณ์เลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้น หมอนค่ะ คืนนั้นหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ พวกเขาก็กลับมาที่ห้องพักด้วยความอ่อนล้า แต่ไม่มีใครกล้าหลับลงง่ายๆ คุณเอิร์ธที่รู้สึกหวาดผวาที่สุด จึงตัดสินใจเปิดเพลงฟังเพื่อกลบความกลัว แต่แล้วเครื่องเล่นเพลงที่เขาเปิดอยู่ดีๆ ก็ดับลง พร้อมกับเสียงแกรกดังมาจากช่องแอร์ ทุกคนในห้องเงียบกริบ จ้องมองไปที่ช่องแอร์เป็นตาเดียว ทันใดนั้น ตะแกรงช่องแอร์ก็ค่อยๆ ถูกดันออกมาจากด้านในอย่างช้าๆ พร้อมกับเส้นผมสีดำขลับที่ค่อยๆ ไหลทะลักออกมาเหมือนงูเลื้อย มันยาวขึ้น ยาวขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงพื้นห้อง ปลายผมเหล่านั้นชุ่มโชกด้วยเลือดสดๆ ที่หยดลงไปบนพื้นห้องทีละหยด ทีละหยด ทุกคนในห้องตัวแข็งทื่อด้วยความกลัวสุดขีด ร่างกายไม่สามารถขยับได้แม้แต่น้อย แล้วสิ่งที่ทำให้เขาแทบสิ้นสติก็คือ กลุ่มผมนั้นมันเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างของศีรษะมนุษย์ที่ไม่มีใบหน้า ก่อนที่ทุกคนจะทันได้กรีดร้อง ลมเย็นเยือกก็พัดออกมาจากช่องแอร์ มันไม่ใช่ลมจากเครื่องปรับอากาศ แต่มันคือลมหายใจที่มาพร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรง และเสียงกระซิบอันโหยหวนที่ดังขึ้นข้างหูของทุกคนพร้อมกันว่า เอา หัวกู คืนมา สิ้นเสียงนั้น ไฟทั้งห้องก็ดับพรึบลง ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนและเสียงข้าวของแตกกระจายดังลั่นไปทั่วห้อง คุณเอิร์ธเล่าว่า ตอนนั้นสติของเขาแทบจะหลุดออกจากร่าง เขาวิ่งชนทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อไปให้ถึงประตู และเมื่อเปิดประตูได้ เขากับเพื่อนๆก็วิ่งหนีออกจากโรงแรมโดยไม่คิดชีวิต ทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้ในห้องนั้น พวกเขาขับรถออกจากจังหวัดนั้นทันทีในคืนนั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้น วง The Drifters ก็ไม่ได้กลับไปเล่นดนตรีด้วยกันอีกเลยค่ะ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ คุณเอิร์ธเล่าทิ้งท้ายไว้ว่า หลังจากที่หนีออกมาได้ไม่นาน เขาได้ข่าวจากเจ้าของร้านว่า โรงแรมนั้นเคยมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นจริง เป็นคดีที่หญิงสาวบริการคนหนึ่ง ถูกลูกค้าฆ่าตัดคอ แล้วฆาตกรได้นำศีรษะของเธอไปซ่อนไว้ แต่จนถึงทุกวันนี้ตำรวจก็ยังหาศีรษะของเธอไม่พบ หมอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องลมหายใจในช่องแอร์จากคุณเอิร์ธ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวและสยดสยองมากๆเลยทีเดียว ก็ขอแสดงความเสียใจกับวง The Drifters ด้วยนะคะ และขอขอบคุณคุณเอิร์ธที่นำประสบการณ์สุดหลอนนี้มาแบ่งปันกัน สำหรับคืนนี้เวลาของ Shock Podcast ก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกับหมอนและเรื่องเล่าขนหัวลุกแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ